สวัสดีที่รัก คนสวยมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะที่รักค่ะต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังค่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่ 8 ตุลาคม 2565 ค่ะตรงกับวันเสาร์นะคะคุณกำลังรับชมคลิปวิดีโอจากอาจารย์เข้นะคะวันนี้ใส่ชุดสีเขียวนะคะสวยอยู่ก็สวยเยอะนะคะพี่จ๋านะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้ขออนุญาตเป็นชุด3ตัวสุดปังค่ะพี่จ๋าเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะนะภาพเสียงชัดเจนไหมคะนะคะกรุงเทพนะคะเขต สายไหมสุขาภิบาล5ฝนตกค่ะ บ้านพี่ๆเป็นยังไงกันบ้างคะฝนตกไหมเอ่ยนะคะ สวัสดีจ้านะคะสวัสดีที่รัก คนสวยกับหวยมาค่ะวันนี้มา3ตัวนะคะ มา3ตัวตรงนะคะเอ๊ะหรือไงนะคะสวัสดีคุณอาซิมค่ะสวัสดีคุณวิไรสวัสดีคุณอนุเร ขอโทษค่ะคุณอุรเนตค่ะสวัสดีคุณอภิมหาเศรษฐีสวัสดีคุณมะลิจ้าที่รักสวัสดีคุณสุวีราสวัสดีคุณ วันวิภาค่ะสวัสดีคุณบุญนาคจ้ะสวัสดีคุณนรีรัตน์ค่ะสวัสดีคุณนินิจ้ะสวัสดีคุณสนธยาจ้ะที่รักค่ะสวัสดีคุณชรันสอนจ้ะสวัสดีคุณอ้อนจ้า สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยค่ะสวัสดีคุณเป้สวัสดีคุณรดาค่ะนะคะสวัสดีคุณยุพินจ้ะสวัสดีคุณป้าโสภาพันธ์จ้ะที่รักนะคะ สวัสดีคุณน้องค่ะนะสวัสดีคุณสุรดานะคะสวัสดีคุณบุญจวนจ้ะสวัสดีคุณบัวไทยจ้ะสวัสดีคุณชอบพกาค่ะที่รักค่ะสวัสดีคุณท้อได้แต่อย่าถอยอุ้ยคอมเมนต์ดีน่ารักนะคะสวัสดีคุณนาตยาค่ะบอกว่ามาฟังจากเบลเยียมนะคะสวัสดีค่ะ โอ้โหดีใจจังเลยนะคะดีใจที่มีกัลยาณมิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังค่ะนะคะวันนี้เราจะวิเคราะห์ตัวเลขกันด้วยนะคะคนสวยมานะคะมีหลายคนหลายท่านถามว่าทำไมคนสวยนะคะบุคลิกภาพถึงฮาขนาดนี้จริงๆอ่ะตั้งใจอยากให้แฟนเพจเนี่ยมีความรู้สึกว่า นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดนะหวยก็สำคัญแต่ว่าที่สำคัญมากกว่านั้นคือ ความเป็นตัวของตัวเองค่ะนะอาจารย์แค่อยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ย รักที่อาจารย์แค่เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเนาะเมื่อคืนนี้นะคะดูคลิปย้อนหลังขำตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะพี่จ๋านะคะ <laughs> คำนวณบ่เป็นจ้ะแต่ว่าคุณยุพาฝันแล้วนะคะคำนวณบอกเป็นค่ะแต่ฝันได้เลขต่ำค่ะคุณชนทิชาบอกได้ค่ะนั่นลานั่นลานะคะคุณผวนบอกว่า มันหนังสิมา1 กับ 9เด้นะ แฟนเพจส่วนใหญ่สิบอกว่าสูงเป็นส่วนใหญ่เด้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราต้องมาดูกันคำว่าแต้มในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าทั้ง2ตัวหรือ3ตัวจะมาแต้มสูงหมดหรือต่ำหมดนะคะแต่หมายถึงว่าการวิเคราะห์จากสูตรแล้วเนี่ย สมควรที่จะมาเป็นสูงหรือต่ำเนี่ยมันเกิดจากว่าสูตรของการคำนวณอย่างอาจารย์แค่เนี่ยเวลาให้หวยหรือให้สูตรพี่ๆเนี่ยเกิดจากการคำนวณเราไม่ได้คำนวณแค่ว่าไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะแต่เราถอยหลังให้ด้วยเพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดสูตรของการคำนวณความน่าจะเป็นมันต้องเกิดจากการที่สูตรนั้นเดินหน้าและถอยหลังได้นะคะพี่จ๋านะคะอ่ะ นะคะพ่อแม่พี่น้องคิดถูกแล้วงวดนี้นะคะ ส่วนใหญ่สิมาสูงเด็กค่ะนะคะโอกาสมาสูงแต้มสูงเยอะมาก สูงนี่คือเลขไหนนะคะ สูงนี่ก็คือถ้ามากกว่า5เรียกว่าสูงแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ต่ำคือน้อยกว่า5ถ้าแต้มกลางๆก็คือ5ได้ค่ะอาจจะเป็น4 5หรือ5 6อันนี้เขาเรียกแต้มกลางๆนะ ยานาคการบูชายังไงถึงจะถูกจริงๆอันนี้เป็นงานเกรด A นะคะอาจารย์แค่ปล่อยไว้วันนั้น299ก็ไม่ได้เคยขึ้นราคานะคะใครอยากได้หินถูกหวยปีเสียหินถูกหวยนะคะอันนี้เป็นงานคัดนะคะอาจารย์แค่ทำพิธีชำระล้างนะคะในเรื่องของหินมงคลให้เรียบร้อยใครที่อยากได้นะคะไม่ต้องไปทำเพิ่มนะพาหินไปอาบแสงจันทร์อาบแสงอาทิตย์ปล่อยน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะอาบเสียงสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำนะอาจารย์แค่ทำให้หมดเรียบร้อยแล้วใครอยากได้พิมพ์รหัสมอมาเลข7มอมาเลข7เดี๋ยวอาจารย์แค่จะบอกให้นะคะพี่ๆพร้อมไหมจ๊ะมอมาเลข7นะคะเหลือไม่เยอะนะคะนี่เราตัดหลุดจองขออนุญาตขึ้นไม่เยอะนะคะนะ เลขแรกที่ชอบอันนี้3ตัวหน้า3ตัวท้ายลอตเตอรี่นะคะ นะพยายามหาซื้อ3ตัวท้ายให้ได้ถ้าหา 3 ตัวท้ายไม่ได้หา3ตัวหน้านะคะ
สองตัวนี้ สองตัวนี้ขึ้นเน้นทั้งสามชุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ เมื่อนี้นะคะเลขแรกค่อยชอบอันดับที่1ชอบ2 5 8 2 5 8เป็นเลขนี้7อันดับ2ที่ชอบคือ3 4 7ค่ะพี่จ๋า หินสวยขอบพระคุณมากค่ะ3 4 7อันดับ2ที่ชอบนะคะ3 4 7นะคะ โอ้โหคนพิมพ์รหัสมามา51น่าดูเลย
ไม่มี
เต็มเรียบร้อยแล้วค่ะมามา51ไม่ได้ทุกคนกราบขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แค่จะ ถามที่ร้านให้อีกทีหนึ่งนะคะ ที่ชอบคือ137งั้นอาจารย์แค่จะเรียงให้พี่ๆนะคะ258 347และ137
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เน้นใช่ไหม
อันดับที่1อันดับที่2นะคะอาจารย์ ที่ชอบอะค่ะ
เน้นอะไรนะ
258 347อันดับสุดท้ายที่ชอบคือ137ค่ะนะคะ อาจารย์ชัดจะเน้นเป็น258และ347ก็ได้ค่ะ อาจารย์สวยมาก พูดจาน่ารัก มีสินค้าตัวไหนราคาพิเศษให้แฟนเพจได้บ้าง <laughs> เดี๋ยวเรามาหาสินค้าราคาพิเศษอาจารย์จ๋า โชคจับลาบค่ะใครอยากได้รหัสสอเสือเลข7ค่ะ 1,200ไม่ได้ขายวันนี้ให้199 บาทค่ะพูดจริงค่ะจงพึงพอใจกับ ความน่ารักซึ่งกันและกันกราบขอบพระคุณพี่สุเมธมากๆค่ะนะคะ กล้วยอบน้ำผึ้งกล้วยอบน้ำผึ้งนี่มีแพ็คไหมอาจารย์รหัสแพ็คอาจารย์ลบทิ้งยังคะ ใครอยากได้สอเสือเลข7นะคะเป็นเครื่องรางที่ของอาจารย์เคเนี่ยนะคะ ปังมาก199 บาทรหัสสอเสือเลข7ค่ะนะ1,200ไม่ได้ขายนะคะแต่รหัส199เนี่ยขอเป็นวันนี้อีกวันหนึ่งและอย่างพรุ่งนี้นะคะจะให้น้องเปลี่ยนเป็นราคาโปรโมชั่นเดิมคือ 1,200 ขาย259ค่ะนะสวยมากกราบขอบพระคุณมากค่ะที่นี่นะ พี่ๆเรียกกระจับเงินกระจับทองจะต้องมี2สีนะจ๊ะ สีเดียวเรียกจับเงินจับทองไม่ได้นะคะ ที่นี่เราใส่ใจทุกอย่างนะคะพี่จ๋า คนทำเครื่องรางไม่ใช่สักแต่ว่าจะทำได้นะคะ ต้องใส่ใจงานเครื่องผู้ใดที่มาติดตามเรานะคะ
อ่ะ
ผู้ใดนะ
โอเค
คะ